เช็คว่าดีหรือเสียนั้นพื้นฐานต้องมีนะครับ ต้องเช็คอุปกรณ์เป็นเช็คไฟเช็คสัญญาณเป็นนะครับลิงก์วงจรผมจะมีให้ดูนะครับ ก็อย่างเช่นอย่างวงจรชุดนี้นะครับ ถ้าเราดูเนี่ย เราจะเห็นว่าในรูปวงจรเนี่ยมันมีนะครับ แต่ว่าการใช้งานจริงจะเห็นว่ามันว่างๆอยู่เห็นไหมเนี่ย นะครับการ visual ก็คือซ่อมด้วยสายตาว่ามีอะไรสิ่งผิดปกติตรงไหน เราก็จะได้ยับยั้งชั่งใจในการที่จะเสียบไฟเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ หลังจากได้ไฟ 300 โวลต์มา มันจะถูกส่งมาที่ขา C นะครับทรานซิสเตอร์ขา C ของ Q4 เนี่ยอันนี้คือสัญลักษณ์ของทรานซิสเตอร์นะครับ ตำแหน่ง Q4 ถ้าดูในวงจรมันก็คือตัวนี้นะครับตำแหน่ง Q4 ก็คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ดังนั้นในภาวะปกตินะครับ ไฟ 300 โวลต์จะต้องมาถึงตรงนี้นะครับ จะต้องวัดได้ 300 โวลต์นะครับ ตัวนี้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันเป็นทรานซิสเตอร์สวิตชิ่งมันทำงานในลักษณะของ Half Bridge Converter นะครับ ตัวนี้เป็น High Drive นะครับ ตัวนี้เป็น Low Drive นะครับ ตัวนี้คือ Q1 อันนี้ Q4 ดูของจริงนะครับ Q1 เนี่ยตำแหน่ง Q1 คือตัวนี้ ตำแหน่ง Q4 นะครับ ก็คือตัวนี้ มันทำงานในลักษณะเป็น Half Bridge Converter นะครับ
ตัวลิงก์วงจรมีให้นะครับ แต่ว่าในคลิปสั้นเนี่ยมันปักลิงก์ให้ไม่ได้ ดังนั้นก็ใครอยากได้วงจรนะครับ ไปดูคลิปเต็มที่ช่อง YouTube หรือไม่ก็ช่อง Facebook Fanpage